เอาละครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนเลยนะครับ ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะสำหรับ FIFA Online สาม ก็มีโปรโมชั่นสุดพิเศษรับลมหนาวนะครับ ซื้อ Garena Shell รับไอเทมฟรีไปเลยนะครับ สำหรับเพื่อนๆหลายคนก็จะ งงแล้วก็สับสนนะครับว่ามันทำยังไงนะครับ ผมก็จะมาแนะนำวิธีในการรับไอเทมฟรีกันนะครับ ก็อย่างแรกก็อยากให้เพื่อนๆเข้ามาที่ เว็บของทาง FIFA Online สาม นะครับ พยายามอย่าไปเข้ามาจาก Facebook นะครับ เพราะว่าอาจจะเจอเฟซ เอ้ย เจอลิงก์ปลอมก็ได้นะ ถ้าเราเข้ามาจาก ทางหน้าเว็บเพจเงี้ย มันก็จะชัวร์ที่สุดนะครับ โอเค อย่างแรกเลยนะครับ เราก็ต้องไปทำการเติมเชลเข้า ไอ ดี Garena ของเรานะครับ ก็จะเติมได้สองช่องทางนะครับ ก็คือหนึ่งนะครับ ช่องทางของ บัตร Garena Shell นะครับ สามารถซื้อได้ที่ เซเว่นนะครับ แล้วก็ Tesco Lotus นะครับ วิธีการก็คือไปบอกเขาเลยนะว่า พี่ครับ พี่ครับ ซื้อบัตร Garena Shell หน่อยครับ เป็นบัตรเติมเกมอะครับ ถ้าเราบอกว่าแค่บัตร Garena Shell เขาจะงงนะ ต้องบอกว่าเป็นบัตรเติมเกมนะครับ เขาจะรู้แล้วก็ เขาก็จะถามราคาเรานะครับ แล้วก็เราก็เติมตามที่เราต้องการเลยนะครับ โอเค พอเสร็จแล้วนะครับ พอเราเติมเชลเข้าไปปุ๊บ เราก็สามารถร่วมกิจกรรมได้ทันทีโดยที่เราไม่ต้อง แลกเชลเป็น cash นะครับผม เราก็มากดที่นี่นะครับ คลิกตามลิงก์ไปเลย แล้วก็ กดร่วมโปรโมชั่นนะครับ แล้วก็ใส่ ไอ ดี ของเราไปนะครับ มันก็จะขึ้น แสดงความยินดีกับเรานะ เราก็เข้าไปที่เกมรับไอเทมได้เลยนะครับ โอเค ผมก็เติมไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เราไปดูกันในเกมเลยนะครับผม เอาละครับ มาอยู่กันอีก ไอ ดี หนึ่งแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะไปเปิดกันนะครับ ก็จะมา แนะนำนิดหน่อยนะสำหรับ การแลกเชลนะครับ ก็คือ เราแค่แลกเชลเท่านั้นเข้า ไอ ดี Garena ของเรานะครับ แค่แลกเชลนะ ไม่ใช่แลกเชลดิ เราแค่เติมเชลนะครับ เข้า ไอ ดี Garena นะ เราไม่ต้องแลกเป็น cash เข้าเกมนะครับ เราก็สามารถรับของรางวัลได้แล้วนะ สำหรับเชลเราก็สามารถเก็บไว้ในโอกาสต่อไปที่มันอาจจะมีโปรโมชั่นในการที่แบบ แลกเชลเป็น cash แล้วก็ได้รับของรางวัลฟรีนะครับ อันนี้ก็สามารถเก็บเชลไว้ก่อนได้นะ อย่าเพิ่งไปแลกเป็น cash ก็ได้นะครับผม โอเค เราก็จะมาเปิดกันต่อนะ มาครับ อย่างรวดเร็วครับ อย่าให้มัน อย่าให้มันรู้นะครับ อย่าให้มันรู้ โด สิบเจ็ด เอ็ม นะครับ ราคาจะตกมาขนาดไหนหลังจากโปรโมชั่นนี้นะครับ มาดูกันครับผม โอ้โหห่วยแตกว่าไอดีหลัก เฮ้ย นี่มันล่างๆเลยนี่ โอเค ไม่เป็นไรผมคิดซะว่าของฟรีแต่ว่า หนึ่งล้านขึ้นก็ดีนะ โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปแต่เพียงเท่านี้แหละครับ มาแนะนำเพื่อนๆนะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะเข้าใจกันได้ง่ายขึ้นแล้วก็ไม่ ไม่ผิดพลาดนะ ไม่เสียหาย เสียตังค์ฟรีอะไรไปก็ว่ากันไปนะ โอเค สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ